สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพะแทะโฟมนะครับวันนี้พอดีนัดกับเพื่อนๆมากินกันที่สมบูรณ์โภชนาที่สาขารัชดาอยากกินอาหารทะเลก็การเดินทางก็มาไม่ยากอยู่บริเวณแถวๆแยกห้วยขวางเจอได้ไม่ยากมีอะไรกินบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไป โอเคตอนนี้เราเข้ามาถึงที่ร้านสมบูรณ์โภชนาแล้วกับพี่บูมของเรานะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีเดี๋ยวตะกี้ตอนก่อนเข้ามาผิดด้วยนัดกันไว้ที่สมบูรณ์โภชนาใช่ไหมรัชดาไปกวงทะเลเผา
ครับผมครับ
<laughs> เข้าใจไปร้านสมบูรณ์โภชนา ตอนนี้กับข้าวมาเรียบร้อยแล้วมีอะไรบ้างนะพี่บูม
มีต้มยำทะเลนะครับซี่โครงหมูแล้วก็ผัดป๊อยเซียน
ผัดโป๊ยเซียนนี่มันต้นอะไรมันคือผัดอะไรวะ
มันคืออะไรพี่
<laughs> เราไม่สั่งอะไรแล้วผัดผงกะหรี่เนื้อปูเพาะปลาเนื้อปู
ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งเลยเป็นไฮไลท์ของที่นี่มามากกว่า50ปีปูผัดผงกะหรี่ครับผม
นี่ ปูผงกะหรี่อันนี้ดีชอบอย่างหนึ่งเป็นเนื้อปูไม่ได้เป็นปูเป็นชิ้นๆมาโอเคเดี๋ยวลองกิน อันนี้ปูผัดผงกะหรี่กินกับข้าวต้องใส่น้ำปลาปะ
อยากใส่ก็ใส่พี่
ขอบคุณครับ
แต่ว่าถ้าไม่มีกับข้าวเลยพี่ต้องใส่เดี๋ยวตอนสิ้นเดือนพี่ก็ต้องใส่เหมือนกัน
ถูก
ทำไมอ่ะ
จนไงกินข้าวคลุกน้ำปลา
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจไงไม่มีตังค์
แต่นี้กินแล้วใช่ไหมปูผัดผงกะหรี่
เรียบร้อย
อร่อยอะ
อร่อยมากสุดยอด
เนื้อปูว่าชิ้นใหญ่มากเลยจานเท่าไหร่900 กว่าบาทปะ
ประมาณนั้นครับไซส์ M
ตอนนี้ไซส์ M ไซส์ L 1,000 กว่าบาทก็โอเคนะถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ได้เลยเพราะว่าชาติมันก็มาตรฐานค่อนข้างจะสูงอะเนื้อปูเด้งหวานเจี๊ยบเราเลี้ยวมาโซนนี้ทีไรนี่ใจหวั่นไหวทุกทีเลย
ทำไมครับ
มันจะเลี้ยวเข้าที่ที่เคยๆไงผ่านเอ็มโมเดลจะเลี้ยวลืมเคยว่าเขาปิด
โอ้
กระเพาะปลาโดนไปยัง
ยังครับ
ลองโดนดูดิ ร้อน มันเป็นปลาไม่กี่ชนิดนะที่เขานิยมมาทอดน้ำปลา นี่ปลากระพงทอดน้ำปลาไม่ปลาเขาสดเลยนะ ผมค่อนข้างชอบนะปลาพงนี้นี่ผมชอบอร่อย
อร่อยมากครับ
มันเป็นปลาไม่กี่ชนิดนะที่เขานิยมมาทอดน้ำปลามันมีปลาอื่นที่มาทอดน้ำปลาปะนอกจากปลากระพง
มาชนิดอื่นเหรอพี่ผมว่าน่าจะแบบมีปลาเก๋าอย่างเงี้ยครับ
ปลาเก๋าทอดน้ำปลา
มีปลาเก๋าปลา อาจจะเป็นปลาสำลีบ้างแต่ว่าไอเนี้ย
นะปลากระพงมาอย่างนั้นทอดน้ำปลาตลอดเลย
ใช่แต่ว่าถ้าเราทำเองอาจจะมีปลาจระเม็ดดำทอดน้ำปลาบ้าง
เคยได้อยู่อันนี้ นี่ซี่โครงนะ ค่อนข้างที่จะเปื่อยเลยดูดิ
เปื่อยเลย
ไม่ต้องฉีกก็เหนื่อย ดูดิมันยุ่ยไปหมดเลยนะ
ใช่ครับ
คือว่าไม่ต้องฉีกก็เหนื่อย
ยิ่ง
ละลายเลยอะตอนนี้ที่โดนสุดนะมีปลากระพงกับปูผัดผงกะหรี่กระเพาะปลายังไม่โดนเท่าไหร่
ผัดผงกะหรี่
ไหนลองดูดิต้มยำทะเล เอามีหอยเชลล์มีลูกชิ้นมีปลา มีกุ้ง ได้รสชาติดีอยู่นะจัดจ้าน เคยสดระหว่างไม่ลงเลยอร่อย
อร่อย
อันนี้ผัดโป๊ยเซียนแต่กี้เราทะเลาะกันว่ามันคือผัด5อย่างพอโป๊ยแปลว่า5
ครับ
หรอ คือแปลกว่ะ
โป๊ยคือแปลว่า8เนี่ย
โอ้ยคือแปด
โป๊ยแปลว่า8มันแปลว่าตัวเลขนี่แหละพอคนอื่นบอกว่า5เราว่า5ตามเราจำได้แหละว่ามันเป็นตัวเลขว่า8มันตรง
อ้าว
ภาษาญี่ปุ่นที่ใช้คำว่าฮาจิ
เมื่อกี้ไม่เห็นพูดงี้เลย
แต่ปูผัดผงกะหรี่ที่นี่เด็ดมากเลยนะชอบโดนไหนสุดผม2อย่างสุดก็ให้ปูผัดผงกะหรี่กับปลากระพงทอดน้ำปลาที่กินวันนี้นะ
ปลากระพง เหมือนกันเลยครับ
ให้เราใจตรงกันนะเนี่ย
มันดียังไงอ่ะ
มันสดอ่ะปลามันสดอ่ะกินบางที่มันเหนียวแล้วเนื้อมันหวานได้ข่าวคุณเชี่ยวชาญเรื่องปลาจริงไหมครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับพอรู้บ้างครับ
เฮ้ย โยนมาขนาดนี้ก็ใช่เลยเหอะ
แต่ กิน ไว้ฟังที่ผมพูดก่อนดีครับ
โอเคโอเค
แต่ว่าผมกินอาหารหลักเป็นปลาครับ
โอเคตัวนี้มันดียังไง
หนึ่งเลยครับผมที่ผมมองว่าสดเพราะว่าหนึ่งเนื้อมันจะไม่ค่อยหลุดนะครับผมเวลาหั่นเนี่ยจะเป็นชิ้นๆสองคือรสชาติมันจะแบบไม่ซีดมันจะหวานหวาน
นี่มีความรู้สอง เห็นไหมตรงที่พี่พูดเป๊ะ
มีรสชาติสามก็คือเนื้อมันจะ
หมดแล้ว
ไม่ลุยๆครับเนื้อมันจะเคี้ยวไปมันจะแน่นๆเหมือนคนมีกล้ามอะครับหมายถึงว่าที่
เนี่ยดูเด็ดทอดมาหนังปลาดีมากเลยนะคือถ้าทอดมาไม่ดีหนังปลามันจะดูไม่เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ สังเกตได้ว่าหนังเนี่ยมันจะแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
กรอบเลยหนังปลาทิ้งไว้3 วันก็น่ายังกรอบอยู่นะ ก็เป็นร้านที่มันเหมาะกับลักษณะแนวครอบครัวนะพาครอบครัวมากิน
ใช่แบบ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าชอบอยู่ แล้วเป็นไงแต่กี้พอตอนถ่ายนี่เงียบกริบเลยไม่ค่อยคุยอะไรกับผมว่าตอนที่กดลั่นกล้องไม่มีกล้องถ่ายก่อนถึงจะดูมีความสุขแววตาคุณดูมีประกายมากขึ้น
ผมกลัวกล้องไงครับ
ตกลงไอ้ผัดโป๊ยเซียนนี่คือ8เซียนนะเซียนนี่ประกอบด้วยน่าจะไม่ใช่ผักน่าจะเป็นเนื้อสัตว์8อย่าง
นี่อะไรกุ้งปลาหมึก
อ่ะหอยเชลล์กุ้ง
อะไรประมาณเนี้ยมันมีข้างในอยู่ด้วยนั่นแหละพี่เลยมองว่ามันน่าจะไอเซียนที่ว่ามันน่าจะเป็นเนื้อสัตว์ไม่น่าจะเป็นผักใครรู้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้แล้วบูมเดี๋ยวบูมมาคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ
ผมไม่ทราบครับ
คนไป search Google มาไง ไหนลอง8เซียนอีกรอบดิ มันดีเจสแครชแผ่น
ใหญ่
เนี่ยมีกึ๋นมีหอยเชลล์ที่เห็นอยู่นะมีตับมีหมึกแห้งมีกุ้งดูบูมระแวงนะว่าถ่ายอยู่หรือเปล่า แววตาคุณระแวงชิบหายมีคำถามจากทางบ้านบ้านท่าเหลาแปลว่าภัตตาคารและเกาเหลามาจากคำว่าอะไรไม่รู้
มันคล้ายๆเอาแบบอาหารขึ้นเหลามารวมกัน
ไม่ใช่หรอกไม่น่าจะใช่หรอกที่มาของเกาเหลานั่นก็คือว่าเนื้อเปื่อยที่เอามากินกับข้าวโดยที่ไม่มีเส้นเมื่อก่อนการที่จะกินได้มันต้องไปกินที่อาคารสูงใหญ่เขาเรียกเกาเหลาเกาแปลว่าสูงเหลาแปลว่าอาคารแม่ความรู้มาได้ไง
เป็นเกาเหลา
เห็นนะ
อันนี้ไม่เลิกถ่ายใช่ไหม
ทำไม เฮ้ยเราปล่อยบูมเบือไปเรื่อยๆเนี่ยถ่ายไม่ถ่ายวะทำเหมือนถ่ายถ่ายไหมทำเหมือนไม่ถ่ายอาจจะถ่ายก็ได้
ต้องเก่งไว้ตลอด
โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็อิ่มหนำสำราญกับที่สมบูรณ์โภชนาอยู่
รัชดา
รัชดาอยู่บริเวณที่ถนนรัชดาแยกห้วยขวางตรงบริเวณใกล้ๆกับพระพรหมแต่กี้ผมขับรถเลยนิดนึงต้อง เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้ววนเข้ามาอีกทีหนึ่งอยู่ด้านหลังร้านคอเดียใครที่ชอบอาหารลักษณะประมาณนี้แล้วก็เหมาะกับการกินกับครอบครัวครอบครัวคุยกันแล้ววันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเลยมากินกันก็สามารถตามแล้วก็มาลองชิมกันได้หาไม่ยากอาหารทะเลสดดีแต่ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเกิดใครชอบคุณบูมมาด้วยก็คอมเมนต์มาได้ถ้าใครไม่ชอบก็ด่าได้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับกับแพะแทะโฟม
ไปเร็ว